น้องบูวันนี้มาในบทบาทของการเป็นนักร้อง
ครับวันนี้ก็ มาในบทบาทใหม่ในฐานะแบบการเป็นนักร้องศิลปินครับผมก็จากน้องบูเป็นพี่ศิลปิน
มันเป็นมายังไงอยู่ดีๆแบบเราเข้ามาสู่เส้นทางนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สู่เส้นทางนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับเริ่มมาจากตอนที่ผมไปเป็น guest ของแฟนมีตน้องหมีเนยครับแล้วก็ได้เจอกับพี่แอมเพราะว่าพี่แอมมาช่วยแบบซ้อมร้องอะไรเงี้ยครับแล้วพี่แอมก็เห็นว่าทักว่าแบบเฮ้ยบูร้องเพลงได้นะทำไมแบบ ไม่เป็นนักร้อง อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าก็ผมรอพี่แอมทำเพลงให้นี่แหละครับ
เออ
ก็เลยเป็นโอกาสที่แบบว่าได้แบบทำเพลงแล้วก็พี่แอมก็ชวนมาว่ามาทำกับ Love Is อย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ติดตามแบบพี่ๆศิลปินใน Love Is อยู่แล้ว แล้วก็ชอบเพลงอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ Love Is ครับ
อ่ะแล้วอย่างตอนไปขึ้นคอนเสิร์ตพี่แอมนั่นคือดีลไว้แล้วหรือว่าที่เราพูดบนเวทีนั่นมันคือ
ก็จริงๆจริงๆอ่ะคือมีผ่านการคุยกันมาเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่ามีการคุยเรื่องการทำเพลงกันเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าแค่แบบว่า
ผ่านการดีลมาแล้วหรือว่า อ่า ย้ำ
spoil ให้แฟนๆแบบว่าได้ตื่นเต้นตื่นเต้นกันไหมครับ
อ๋อ เออ <laughs> เป็นยังไงมันตัดสินใจนานไหมกว่าจะ รับบทเป็นนักร้องท่านหนึ่งเนี่ย
มาจาก
จริงๆไม่นานครับเพราะว่าการทำเพลงหรือว่าร้องเพลงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แบบผมอยาก อยู่ในใจผมแล้วก็อยากทำมาอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสครับ พอพี่แอมยื่นโอกาสเข้ามาให้แล้วก็พี่จี๊บ
อืม
ยื่นโอกาสเข้ามาให้อย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ยากก็คือรับเลยครับเพราะรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ
อืม
พอมันเป็นค่าย Love Is ด้วยอะค่ะซึ่งเขาก็จะค่อนข้างแบบมีชื่อนิดนึงเราต้องมาเป็นศิลปินในสังกัดเขาเนี่ยมันต้อง ทำกันอันยังไงเอ๊ะเรารู้สึกเอ๊ะเราเหมาะกับที่นี่แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออสไตล์เพลงที่เราชอบกับสิ่งที่มันจะต้องอยู่ในค่ายอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง
ก็เตรียมตัวเยอะมากครับเพราะว่าเห็นติดตามพี่ๆอยู่แล้วแล้วก็พี่ๆศิลปินเขาก็เก่งกันมากๆก็ต้องแบบไปฝึกร้องฝึกเต้น perform อะไรเงี้ยครับก็ฝึกเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าการที่จะทำเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยไม่ง่ายเลยกว่าจะได้ออกมาเป็นเพลงหนึ่งมันมีหลายขั้นตอนมาก แล้วก็ยากมากๆก็รู้สึกว่าพี่ๆที่เขาเป็นศิลปินนี่เก่งกันมากๆก็
อืมจริงๆบูจำวันแรกได้ไหมว่าที่เราไปต้องไปลองให้พี่แอมฟังแล้วเขาคอมเมนต์อะไรกลับมา
ครับ เขาไปคอมเมนต์ยังไงกลับมาก็เขาก็รู้สึกว่า ผมแบบมีเนื้อเสียงที่แบบว่าเขาบอกว่ามีเนื้อเสียงที่ดีแต่ว่าก็ต้องไปเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็ไปฝึกฝนเพิ่มครับ
อะไรที่ตอนนั้นพี่แอมบอกว่าเราขาด
ไอ้นอนที่
ที่ต้องไปเพิ่มแบบเพราะว่าเนื้อเสียงเราดีอยู่แล้ว
ขาด ผมรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของแบบเทคนิคการร้องอะไรเงี้ยครับหรือว่าการใช้ช่องเสียงให้หลากหลายมากขึ้นครับ
ไปเรียนนานไหมคะ
อืม
ก็ตั้งแต่ที่เจอพี่แอมก็ไปเรียนมาเรื่อยๆตลอดเลยครับ
ก็พี่แอมบอกว่าไปลองไปเรียนแป๊บนึงกลับมาร้องดีเลยพี่แอมบอกเมื่อกี้บนเวที
คือเหมือนประมาณว่าไปเรียนแล้วก็ผมจดเยอะด้วยมั้งครับ
อ๋อ
จดเหมือนแบบสอบ final ครับ
เอาเลคเชอร์มาเหรอ
เลคเชอร์เหมือนสอบ final เลยแล้วก็พยายามแบบ มาซ้อมแล้วก็เก็บ detail ให้แบบดีขึ้นครับ
อืมอย่างพอมาอยู่แล้วเราได้บอกไหมว่าบูอยากใส่ความเป็นตัวตนของเราไปใน ซิงเกิลแรกยังไงบ้าง
ก็จริงๆพี่เขาก็ค่อนข้างอิสระครับก็ ผมก็จะคุยกับพี่แอมครับว่า พี่แอมก็จะสัมภาษณ์บูก่อนว่าบูแบบชอบเพลงแนวไหนประมาณไหนยังไงแล้วก็ให้ข้อมูลพี่แอมพี่แอมก็ develop แล้วก็มาเป็นเพลงนี้ครับ
อืม
เราคิดไหมว่าเพลง
ตอนแรกที่ ให้ข้อมูลเรื่องอะไรไปคะ
ผมเหรอครับให้เรื่องของแบบสไตล์เพลงที่ชอบเป็น feel ไหนยังไงอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วบูชอบแบบไหนลูก
แล้ว
ผมก็ชอบแบบป๊อป R&B ครับ
อืมอืม
เราคิดไหมว่ามาเพลงแรกก็จะต้องเต้นเพราะ มันช้าเพลงช้าแล้วต้องมีเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆก็มีแอบคิดอยู่ครับเพราะว่าเต้นก็เป็นสิ่งที่แบบผมชอบเหมือนกัน
เราก็เต้นได้อยู่แล้วอะ
ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าเพลงช้าที่มีความแบบมี groove
อ่า
ที่เต้นได้อย่างเงี้ยผมก็บีฟพี่แอมอย่างงี้เหมือนกันใช่ครับก็คุยกับพี่แอมเหมือนกัน
อ่ะถามจริงพอได้ร่วมงานกับพี่แอมกดดันไหมเขาเป็นนักแต่งเพลงแห่งยุคนี้
โห ก็จริงๆในส่วนของผมอะผมแบบ กดดันในฐานะที่แบบว่าเราต้องแบบเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะแต่ว่าในส่วนของพี่แอมอะผมก็เชื่อมั่นในพี่แอมอยู่แล้ว
อืม
ครับผมพี่แอมเขาก็แบบแต่ง ให้แต่ละเพลงที่พี่แอมแต่งอะผมก็ชอบทั้งนั้นเลยใช่ครับ
อ่ะ อย่างในคอนเสิร์ตเขาใช้เสียงไหนกับเราเวลาเขาจะสอนเราเพราะอย่างนุ้นนิวเขาจะใช้เสียงแบบเป็นลูกก็แบบดูเออแต่
ทำไมอ่ะ
ครับ
อย่างบูเขาใช้แบบยังไง ต้องยังไง
ก็เป็นลูกเป็นน้องแบบว่าเขาก็แบบว่าบูต้องอย่างนี้เขาก็จะสอนว่าบูแบบว่าไหนลองแบบนี้ซิลองใช้โทนเสียงแบบนี้ซิอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบช่วยผมหาช่องเสียงครับผม
เออ ก็คือต่างโทนเสียงกันนนทนนท์คนละโทนเสียงกัน
ครับ
ต่างกัน อ่ะอย่างซิงเกิลนี้เป็นยังไงบ้างที่ไปที่มาอย่างเพลงนี้
ที่ไปที่มาเหรอครับก็
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไป
ที่มา
ที่ไปที่มา
เอออย่าง
ที่มาที่ไป
ก็ได้ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรแหละ
ก็มาแล้ว
เอามาใส่มันเรามีส่วนยังไงบ้างกับเพลงนี้ของเรา
ส่วนยังไงบ้างก็มีการแบบว่าส่งแนวเพลงครับว่าที่ชอบว่าอยากได้ประมาณไหนแบบชอบแบบ groove groove มีเต้นหน่อยแล้วก็ใส่ความสิ่งที่ผมชอบลงไปก็คือแบบเพลงเกี่ยวกับฟังเพลงใช่ไหมครับผมก็ใส่ กิมมิคอะไรเข้าไปก็คือหูฟัง แล้วก็เอาหูฟังอะไป custom
อืม
Swarovski ก็ custom มาให้ครับ ใช่ครับผมก็
ตรงไหนที่ challenge ที่สุดของโปรเจกต์นี้ครับ
น้องทำงานหนักมากครับ อะไรนะครับ
จุดไหนที่บลูคิดว่า challenge ที่สุด
จุดไหนที่ challenge ที่สุดเหรอครับผมว่าเป็นเรื่องของจริงๆทุกจุด challenge หมดเลยครับ
อืม
แต่ว่าที่ challenge ที่สุดก็คือการร้องเพลงนี่แหละครับ
ครับ
เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นผมแบบในการร้องเพลง ก็อาจจะแบบเป็นสิ่งใหม่ที่ทุกคนจะได้เห็นมากขึ้นครับ
อืม อย่างบูคาดหวังยังไงบ้างกับซิงเกิลแรกของเรา
ซิงเกิลแรกก็จริงๆผมก็ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรขนาดนั้นคือหมายถึงว่าก็ตั้งใจทำแบบในหน้าที่ตัวเองให้มันดีที่สุด
อืม
อืม
เท่าที่เราทำได้ครับ
อย่างเราอาจจะต้องทำการบ้านหนักหรือพิสูจน์ตัวเองหนักไหมคะอย่างบางคนถ้าไม่รู้เลยก็อาจจะมองว่าอุ๊ยเพราะเราหน้าตาหล่อหรือเปล่ามีชื่อเสียงหรือเปล่าเลยถูกคว้ามาเป็นนักร้องตรงนี้เราต้องอาจต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมในทุกผลงานผมก็ เรียกว่าต้องมาโฟกัสที่ตัวผมดีกว่าหมายถึงว่าผมก็จะโฟกัสตัวเองว่าเราต้องทำยังไงให้มันออกมาดีที่สุดมากกว่าในทุกผลงานครับ
มันกดดันไหมบู
กดดันไหมเหรอครับ
มันดูเหมือนเป็นความคาดหวังแห่งชาติ
ผมว่าเป็นอะไรใหม่อะไรใหม่ๆมากกว่าก็รู้สึกว่าสนุกครับเพราะว่าแบบเป็นบทบาทใหม่ที่ไม่เคยทำก็ ได้ลองทำก็รู้สึกสนุกครับ
แต่พี่จี๊บบอกแล้วว่าจะเป็นแก้วเป็นแสงของค่ายไง
เป็นแก้วเป็นแสง
มันเหมือนเราถูกแบกไว้แล้วอะ
เป็นโลโก้ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็น
เราต้องแบกไว้แล้วอะไร
ไม่ใช่ครับเพราะว่าค่ายเขาก็มีแบบเป็นสีฟ้าใช่ไหมผมรู้สึกว่าเฮ้ยก็เหมาะกับผมนะเนี่ยอะไรเงี้ย
Destiny หรออะไรอย่างงี้
แสดงว่าแสดงเป็นโลโก้หัวใจเป็นหน้าเรา
เป็น Destiny
เนี่ยหัวสีฟ้าครับก็ชื่อบลูด้วยอย่างเงี้ยครับ
อย่าง look เราอะเพราะมันเป็น
ครับ
fashion icon แล้วเรามันต้องยังไงบ้าง create look เรายังไง
ก็มีส่วนในการแบบ create look เหมือนกันครับว่าเราอยากแต่งตัวแบบประมาณนี้ styling ประมาณนี้อย่างเงี้ยครับก็มีแบบบีฟกับพี่สไตลิสต์ครับ ก็พยายามแบบว่า ใส่ความเป็นเราที่เราชอบลงไปครับ
ค่ะแสดงว่าเวลาขึ้นโชว์อาจจะมีถอดโชว์เสื้อกล้ามบ้าง
ก็จริงๆก็
ร้อนไง
ต้องรอติดตามครับ
อ๋อ
แบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างเงี้ยครับ
ร้อนไหม อ๋อ
ตอนนี้ร้อนไหมลูก
ตอนนี้เหรอครับ
ร้อนไหม
ตอนนี้ร้อนหรือหนาว
ก็นิดนึงครับพี่อ๋อโอเค
ค่ะอ่ะแฟนๆว่าไงบ้างคะพอมาเป็นศิลปินแฟนคลับเราอ่ะติดตามมาตลอด
แฟนคลับก็ดีใจครับเหมือนกับว่าผมก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้แบบเชื่อมโยงหรือว่า connect กับแฟนคลับได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามีเพลงแล้วถ้าผมแบบร้องเพลงแล้วมีแฟนคลับร้องเพลงเราได้อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบน่ารักดีครับ
อืม
อย่างในเพลงบอกว่าแบบ ฟังเพลงเดิมคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยมันมีความหมายยังไงเหรอคะ
หรือมันเกี่ยวกับประสบการณ์เราหรือว่า
ชีวิตจริง
โอ้ย
story เราไหม
จริงๆจริงๆไม่มีเลยครับก็คือว่าผมรู้สึกว่า
ไปเลย
แฟนคลับก็ได้
<laughs> ก็จริงๆจริงๆหมายถึงว่าความคิดถึงอ่ะมันได้ทุกรูปแบบใช่ไหมผมรู้สึกว่าเรื่องของความคิดถึงอ่ะเป็นเรื่องที่ relate กับทุกคนได้
เออ
อืม
ก็รู้สึกว่าอยากพูดถึงความคิดถึง
ตอนร้องเพลงเราก็ต้องมีอารมณ์ร่วมกับเพลงมันถึงจะถ่ายทอดได้ดี
อินอินอิน
อ๋อคือได้ไอเดียมาจากพี่แอมด้วยส่วนหนึ่งคือพี่แอมอ่ะบอกว่า
ถูกปะ
เห็นผมไม่ค่อยอยู่ไทยแล้วพี่แอมก็จะเคยมาเม้นว่าแบบอยู่ไทยบ้างไหมเนี่ย
อ่า
เพราะว่าลงรูปแบบอยู่ต่างประเทศบ่อยผมเลยอ๋อรูปสต็อกครับ
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆก็คือไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเกี่ยวกับระยะทางหรือว่าแบบความคิดถึงทางไกลอ่ะน่าจะเข้าน่าจะเหมาะ
ตอนร้องอินไหมคะ
ตอนร้องเหรอครับ
อินไหมคะ
ก็ต้องอินในแบบเรื่องราวเราก็ต้องแบบจินตนาการครับ
ในวันนี้พอเราเป็นนักร้องเราจริงจังกับมันแค่ไหนหมายถึง
กับการเป็นนักร้อง
จะโฟกัสมันแค่ไหน
โอ้ก็จริงจังเหมือนกันครับ
มองมันไปยาวๆอย่างนี้เลยไหม
ก็มองแบบไปยาวๆเลยครับ
ก็เป็นศิลปินเต็มตัว
ครับผมก็เป็นศิลปินเต็มตัวแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งด้านการแสดงหรือว่างานแฟชั่นอะไรทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าแค่มีโฟกัสในเรื่องของการทำเพลงมากขึ้น
จริงๆมันตื่นเต้นไหมเราจะได้บน stage เพราะปกติเราจะไปให้กำลังใจเพื่อนบ้างหลังเวทีนะ
แต่คราวเนี้ย
วันนี้เราจะได้ขึ้น on stage
ใน ฐานะนักร้องด้วยอย่างเงี้ย
โอ้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ก็เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมแบบพี่ๆศิลปินทุกคนเลยเพราะว่ากว่าจะทำเพลงหนึ่งออกมาได้แบบไม่ง่ายเลยก็รู้สึกว่าเขาเก่งกันมากๆครับ
อืม
หลังจากนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะ showcase
เซอร์ไพรส์เหรอครับก็ต้องรอติดตามครับก็อาจจะติดตามได้ทางแบบ LOVEiSENTERTAINMENT หรือว่าติดตามทาง IG Official หรือว่าเพจ Official ผมได้บลูพงศ์ทิวัตถ์ Official ครับได้ทุกช่องทางครับ
อ่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนั้นน้อง เตนเคยแบบเหมือน spoil ว่าเอ๊ะนี่เป็นแบบนักร้องใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบจริงๆ
เขารู้มาแล้ว
เตนเขารู้อยู่ก่อนหรือปะ
อ๋อจริงๆพี่เตนไม่รู้ครับ
อืม
เขาเห็นอนาคตเราเหรอ
อันนั้นก็คือเขาแบบว่าแซวผม
เออมีแวว
เขารู้มาก่อนการ
มีแววแล้วแบบเขาไม่รู้ใช่ครับ
เออ
แล้วตอนนี้เขารู้ยัง
ตอนนี้ก็ไม่แน่อาจจะรู้แล้วครับ
หรือเขาอาจจะมา
อุ้ยจริงเหรอครับ
<laughs> เอาวันนี้มาคนมาเยอะไงมันมืดไม่เห็นไง
อ๋อแต่วันนี้คนมาเยอะเดี๋ยวต้องสังเกตดูก่อน
เออ
เต็นเลยนะ
ยังไม่มีแบบยังไม่มีมาคอนโกคอนเกรสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
พี่เตน
มาคอนเกรสเรา
ก็ผมว่าตอนนี้พี่เขาน่าจะยุ่งเพราะว่าพี่เขาแบบว่า ทัวร์ด้วยช่วงนี้ครับ
อะไรอย่างตอนนี้ฝากบอกอะไรถึงแบบแฟนคลับหรือแบบคนมาวันนี้หน่อย
ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็ฝากฟังเพลงใหม่บูเยอะๆนะครับชื่อเพลงว่ายังฟังเพลงเดิมอยู่ไหมชื่ออังกฤษก็ Same Old Song ครับก็ฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มทุกสตรีมมิ่งแล้วก็สามารถดู MV บูได้แล้วทาง YouTube ของ LOVEiSENTERTAINMENT ครับ
เออ
จริงๆถ้ามาทะลุล้านเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ
เออถ้าวิว
ถ้าทะลุล้านเหรอครับ ให้ต้องทะลุก่อนเดี๋ยวมีเดี๋ยวถึงจะตามมาใช่ครับต้องให้ทะลุก่อนนะครับ
นี่ เออ เอ
โชว์สักท่อนได้ไหม
อ
โชว์ สักท่อนเหรอครับ
ท่อน เพราะมันมีท่าเต้นใช่ไหม
มีท่าเต้นครับ
มี challenge ไหมมี challenge
เออมันต้องทำ challenge
อ๋อมี challenge ครับก็อยาก
อ่ะสอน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 
จะ
สอนตอนนี้เลย
สอนคนเต้นทำ challenge ไปถอดเสื้อด้วย
อ๋อได้ครับ ถอดเสื้อด้วย
<laughs> ยอกยอก
ปกติ
ยอกยอก
เอาเป็นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ step ง่ายอยากรู้ว่าเธอ
เออเออเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ย
ยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม
เออ
และคิดถึงฉันตอนฟังบ้างไหม
เออ
เพราะสำหรับฉันเมื่อเพลงนั้นดังขึ้นเมื่อไรไม่มีครั้งไหนที่ไม่คิดถึงเธอ
เออปิดท้ายด้วยตบตาเอ
ประมาณนี้ครับ
อเดี๋ยวคืนนี้ไปเต้นเลย
อยากไปตัดไฟที่บ้านเราบูไป challenge คุ้มค่าเป็นแสนมากลูก
เพราะว่าอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแบบไปดู challenge เต็มกันแล้วก็อย่าลืมทำ
นี่
challenge ด้วยนะครับ
แต่ยืนยันว่า1 ล้านเราจะมีเซอร์ไพรส์
ต้องมีเซอร์ไพรส์
เออ
ต้องถึงก่อนครับ
อ่ะ
ไม่บูก็ชวนพี่เตนมา challenge เลย
โอ้โอ้ถ้ามีโอกาสก็แบบครับผม
พี่ให้อาทิตย์เดียวก็ถึงแล้ว
โอ้ยจริงเหรอครับขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมใช้เพลงผมได้นะครับใส่
ใช้เพลง
เออ
เพลงบูด้วย
เออ
ยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม
เออ
บลูพงศ์ทิวัตถ์ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ